น้อง บี เอ็ม ก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทเราอะค่ะ BIO ENERGY ค่ะเอ่อมีคนแนะนำให้รู้จักนะคะพอหลังจากนั้นก็แนะน้องเขาก็ชวนมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลอดไฟ BIO ENERGY ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ น้องเขาก็สายบุญนะคะ แล้วก็ไปมูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออจริงๆเวลาที่เราไปไหนด้วยกันเราก็ไปกันหลายคนนะคะ แต่ว่าภาพออกมาก็เหมือนกับบางทีก็จะมีภาพสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆก็ไปกันหลายคน อ๋อ พอดีว่าน้อง บิ๊กเอ็ม เนี่ยเขาจะเป็นสายมูเนาะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยน้องเขาก็ปั้นพิฆเนศพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เหมือนกับสายเดียวกันสายบุญเหมือนกัน ก็มีโอกาสได้ไปทำบุญด้วยกันบ่อยๆ ครั้ง ก็ชอบมูเตลูค่ะ แล้วก็สายบุญน่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าจริตเราตรงกัน เราก็เลยไปกันได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ พอเวลาที่มีงาน ไปมูไปทำบุญนะคะ ก็ไปด้วยกันหลายคน เออ ก็มี คุยคุยกันนะคะ แต่ก็ ก็ยังไม่ได้แบบ คุยอะไรกันมาก เอ่อน้องเขาก็บอกนะคะบอกว่า ก็ข่าวดีนะคะพี่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าข่าวมันจะมาในทางแบบสายบุญอะไรอย่างเงี้ย เราไปทำบุญกันก็มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ อ๋ออืมน้องเขาก็เป็นพระเอกอะเนาะ น้องก็หล่อขนาด <laughs> น้องเขาก็หล่อเบอร์นั้นน่ะ ถ้าเป็นได้ก็ดีนะ <laughs> ไม่ค่ะ อันนี้ก็ มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะเนาะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องไปถามน้อง บิ๊กเอ็ม เองเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออจริงๆเรื่องของทริปไปมูเนี่ยเรามีอยู่บ่อยๆอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอย่างเทศกาลของพระพิฆเนศค่ะ ก็จะมีเทศกาลอยู่บ่อยๆ ก็ ถ้าว่างเราก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อืม ก็ต้องรอดูเนาะ รอลุ้นดีไหมคะ <laughs> ถ้าบอกไปหมดเดี๋ยวไม่มีอะไรลุ้นค่ะ ก็น่าจะโสดนะคะ <laughs> อ๋อโสดค่ะ โสดสนิทค่ะ <laughs> โสดมาตั้งนานแล้วค่ะ ก็คิดกันนะคะ คิดกันในเรื่องของน้องเขาสายบุญน่ะ รูปหล่อสายบุญใจบุญ มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่คุยกันรู้เรื่อง โอ้ยถูกหมดเลยค่ะ
ติ๊กถูกทุกข้อเลยเหรอคะ
<laughs> ถูกทุกข้อค่ะ อุ้ยน้องเขาแบบว่าเจอกันครั้งแรกเนี่ยนะคะ น้องเขาแบบออร่าแบบพุ่งกระจายมาเลยค่ะ
ชอบเลยใช่ไหมคะ
พอพอเห็นน้องเขาปุ๊บเนี่ยเหมือนกับหน้าน้องเขาเหมือนแบบ เป็นรูปปั้นอ่ะ เป็นแบบโหแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เทพบุตรเนาะ
แล้วเราชอบไหมคะ
หน้านี่แบบออร่า อุ้ยปิ๊งเลยค่ะ <laughs> คือครั้งแรกที่เจอน้องเขานะคะน้องเขามีออร่า คือเราคือหนุ่ยทำแบบเกี่ยวกับพวกหลอดไฟใช่ไหมคะ มันแสงสว่างเนาะ พอน้องเขาพุ่งมาแบบนี้ค่ะ ออร่ามาเราก็เลือกเลยอย่างเงี้ยค่ะ ขอหมดค่ะ <laughs> แต่ว่าอันดับแรกก็ขอเงินก่อน ค่ะ แล้วก็ขอเรื่องความรัก ก็ขอให้บริวารรักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำธุรกิจหลอดไฟค่ะ บริษัท Bio Energy ค่ะ ทั้งเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี แล้วก็เป็นหลอดเกี่ยวกับพวกโซลาร์เซลล์ประหยัดพลังงานอะไรใช้พลังงานแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ล่าสุดก็ไปคือเราก็คุยกันนะคะว่าถ้ามีโอกาสไปทำบุญไม่ว่าจะเป็นบ้านคนชราหรือว่าทำกับเด็ก หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยอันนี้อันนี้ก็ต้องขอรอลุ้นได้ไหมคะเนาะให้น้องเขาตอบนะ ถ้าเจอน้องเขาก็ถามน้องเขาดีไหมคะ